ตรงข้ามที่มองเห็นก็คือหาดดอกเกดนะคะ สวยงาม น่าเที่ยวมาก
ต้นน้ำเลือกอะไรครับน้องเนาะอันนี้ก็ผักกาดไหม จะเป็นคนกินนี่ยัง
แล้วก็กินหมดนั่นล่ะ
ต้นน้ำซื้ออาหารให้พี่กวางเหรอ
เอาผักกาดด้วยเนาะอ่ะต้นน้ำถือเอา
ไหนน้ำเลือกอันไหนครับ
ต้นน้ำมาไหนเอาแค่ไหนก็ถือเอาลูก
เดี๋ยวแม่จะให้พ่อเลี้ยงด้วยเผื่อได้โบนัส
อืม
อันนี้ลูก
โอเค สาธุยายจ๋า
นี่ของหนูอยู่นี่
ว้า ว
อันนี้ก็เป็นตะยำดีอยู่เลยนะนะ
อืม มาก็เดินตามสิ
ไงกวาง กวาง
คือพ่อจะของกินหรือว่า ต้นน้ำจะพาไปดูอะไรก่อนนะ ว้าพี่กวาง ขาเรียวหมดแล้ว
วันนี้ไม่ร้องเลยเพิ่นเพิ่นได้กินได้เนี่ย
มาไหมพี่สัน
ว้าวต้นน้ำดูพี่กวาง
นี่นะเอาต้นน้ำมาให้เขาเร็ว
พี่กวาง
แม่ตัวน้อยๆเห็นไหมไม่ได้กินไหม
ให้พี่กวางกินอ่ะ
พี่เราทางพี่เดี๋ยวคอยไปให้มันตัวน้อยๆอยู่นั่น
เออ
ว้า
โหตัวใหญ่เขากินไวจังเลยอ่ะไม่แย่งกันค่ะไม่โอเค
วพี่กวางพี่กวาง
มันไม่โอเคนะ
<laughs>
ได้กินได้กินลูกได้กิน ได้กินนะแล้วลูกนะเอาทางใบให้เขาค่ะลูกเอาทางใบอย่างนี้ให้เขานี่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้พี่เขาเลย
อืม
โอ้เบบีมันมีเบ ไม่มาอุดหนุนเขาด้วยเขาก็
จะได้ไม่ได้กิน
มันหิว
ไอเอาผักกาดขาวให้มัน
ตลาดหน้าท้อง
ไอผักกาดให้ตัวนี้หน่อยเนี่ย
ถึงยายด้วย
พี่รอตัวใหญ่ทางพี่มาพี่พี่
เอามันเอาเบบีเอาเบบีมา
เบบีหน่อย
มาหาแม่ทรายเร็ว คนจะสิได้มาเที่ยว
น้ำมาดูนกยูงครับ
ก็สิได้มานอนกับทรายตัวทวินถึงเต็น
นกยูง
นกยูงก็มีครับ
นกยูงก็ไม่เห็นไหมนกยูงนี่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 
นี่แม่เลยนะนี่ไก่เถื่อนไก่ป่านี่คือปีเกิดของแม่
นี่นี่นี่ นกหางนกยูงเห็นไหมนั่น เห็นไหมนี่ มองเห็นไหมครับ
ลองเห็นไม่ถึงกับ
ต้นน้ำเห็นแล้วเขียวเหรอโอ้ยแม่ทรายให้ดูอะไรน่ะ คือเดินตามถนนนี้นะคะ กินโค้งโค้งลงมาเกาะโค้งนก
อันนี้เต่าครับนี่เต่านี่เต่า นี่ไงเต่า นี่ไงเต่า เต่ากินอะไรเอ่ย
ไม่รู้
เต่ากินผักบุ้ง
เล็กจอลีชายใช่ไหมจอลีชาย
เต่านินจาเหรออันนี้
เต่านินจาเหรอ
เต่ากินผัก ลิงลม หาเฮ็ดค่ะแล้วก็เลียกินครับ จะมาถ่ายวิดีโอแล้วไว้บางหัน
หายกัน
หมานบละ เอากินมานี่กินเลี้ยเลี้ยเลี้ย
มีความสุขค่ะ
แฮปปี้
อืม
ขอแล้วขอ อะไรนะ หลอนก็แม่อีกลูก
กินแต่แซ่บขนาดเลย
ข่อยก็ย่านตื่นเจ้าอยู่ดิ
น้อยๆตัวน้อยๆลิงสะแมน้อย
มันเป็นหยังมันกัดว่าได้หรอกมันกัดว่าเป็น มัน
เอ้ากินบักแตงนี่เอ้า
อืม
มันก็วี่ขึ้นก็บ่ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวจะตะโคงไปมันห้ามพุ่น เอาให้มันเลย
แล้วน้ำสงสารไหม
นี่เอานี่ล่อ
สงสารไหม
เอาบักแตงล่อ
เห็นไหม
เออเดี๋ยวให้
เขาอยู่ในกรง เขาออกไปไหน
อ๋อ